ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่ะเก้าแปดพารวย ชัยพารวยและก็อ่าพ่อแหล่พารวยกันนะพี่น้องสิครับผม อ่ะทั้งหมดมีอยู่สามช่องกันพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี บางท่านก็แปลเป็นไทยด้วยว่าสั่นนะครับผมแอดฉะนั้นแล้วแอดจะพูดเป็นภาษา อ่าภาคกลางกับภาษาอีสาน อ่าปะปนกันไปคะกันไปนะพี่น้องเนาะทั้งอีสานทั้งลาวกันนะครับ ทั้งอีสานทั้งไทย อ่าภาษาภาคกลางกันแอดจะพูดปะปนกันไปนะพี่น้องบางท่านก็บ่เข้าใจนะครับ บางท่านก็เข้าใจ อ่ะครับผมมาดูสรุป อ่า โค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง โค้งสุดท้าย ของวันที่สองนะครับผม วันที่สอง อ่า พอคอนะครับผม พอคอสองห้า หกหกกันนะครับ อ่าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกกันนะครับ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาสรุป นะครับผม มาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง มาสรุปโค้งสุดท้าย กันนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับผม อ่าสรุปนะครับผม สรุปของแอดนะครับ สรุปบนล่างนะครับ สรุปบนล่าง ของงวดนี้นะครับ ที่ เอฟ ซี อ่าติดตามกันมา จนถึงวันนี้นะครับผม อ่ะแอดจะสรุปให้จะตัดให้คัดออกมา มาเพราะว่าแอดก็เคยเว้ากันไว้แล้วพี่น้องเนาะ ว่าแอดจะสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซี กันได้เบิ่งกันนะครับ งวดที่แล้วอ่ะมาเบิ่งงวดที่แล้วกันนะครับผม งวดที่แล้วที่แอดสรุปกันนะครับผม นะครับ ที่แอดสรุปกัน แอดให้วิ่งบน นะหนึ่งนะครับก็เข้าที่เลขวิ่งกันนะครับผม เข้าที่เลขวิ่งกันนะครับ นี่ครับผมเข้าที่เลขวิ่งหนึ่ง ตรงๆเลยพี่น้องนะครับ ส่วนจับคู่ก็มีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เข้าที่หนึ่งเจ็ดเข้าตัวกลับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมติดดาวให้นะครับ ออกเจ็ดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดไปกลับคงจะโชคดีกันนะครับเมื่องวดวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับ อ่าให้ล่างให้ล่างกระลุดไปนะครับผม นี่ครับคือโลโก้ของเอสนะครับ <coughs> ครับงวดที่แล้ววันที่สิบหกที่ผ่านมาแอดสรุปบนล่างนะครับ ให้ เอฟ ซี กันไปบนสามคู่ล่างสองคู่นะครับ เลขวิ่งเขาเต็มๆนะครับจับคู่ อ่ากับเข้าตัวกลับนะพี่น้องที่ครับผมเข้าตัวกลับนะครับ อางวดนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พี่น้อง เอฟ ซี ใจจดใจจ่อกันนะครับผม ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครนะครับผมเพราะว่า ทุกคนเขาเดินตามสูตรกันทั้งนั้นนะพี่น้องอ่ะงวดนี้จะเดินตามสูตรกันนะครับผม เดินตามสูตร นะตามสูตรกันนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด แอดอยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชค อ่าถูกหวยถูกรางวัลกันอ่าลอตเตอรี่กันทุกคนนะครับผมฉะนั้นแล้วผิดถูกอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าไปตามสูตรกันนะครับผม อ่าทีนี้ มาเบิงวิ่งบนก่อนนะครับผม อ่ะวิ่งบน วิ่งบน งวดนี้แอดจะให้แตกต่างกับงวดที่แล้วนะครับ จะให้แตกต่างกับงวดที่แล้วนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า ส่วนมาก นะจะ อ่าอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นงวดที่แล้วอ่าแอดจะยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน งวดที่แล้วแอดได้หนึ่งกับสอง ได้ห้ากับหกนะเลขวิ่งทีนี้แอดดึงออกมาแค่ตัวเดียวอย่างละตัวบนตัวเดียวล่างตัวเดียวทีนี้ก็พลาดไป นะพลาดล่างไปนะครับผม ฉะนั้นแล้วงวดนี้ อ่ะจะให้แปลกกว่างวดที่แล้วไปนะครับ จะให้วิ่งบนไปสองตัวนะครับ จะให้วิ่งบนไปสองตัวนะครับ วิ่งบนไป สองกับสามพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จะให้แต่ อ่ะครับผม มาดูกันต่อนะครับผม แอดให้แตกต่างกับงวดที่แล้วให้เลขวิ่งไปสองตัวนะครับงวดที่แล้วให้เลขวิ่งตัวเดียว อ่าฉะนั้นก็พลาดไปนะครับงวดนี้ อ่าเลขวิ่งของแอด นะครับ ก็จะให้เน้นกันที่ อ่าติดสามนะครับผมเน้นกันให้เลยนะครับพี่น้อง เน้นให้ไปเลยนะครับ อ่านี่ตัวรองคือสองนะครับ อ่าส่วนจับคู่อ่าแอดจะจับให้ อ่าบนสองคู่ล่างสองคู่นะครับหรือ เอฟ ซี อ่า เอาไปจับกันได้นะครับพี่น้องหา อ่าตัวที่ชอบของ เอฟ ซี เอามาจับใส่สามกับสอง ของแอดกันได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสูตรนี้เดินดีตลอดนะครับพี่น้อง อ่ะ เอามาดูกันนะครับว่า จับคู่นะครับ จับคู่แอดจะจับให้กันนะครับ ไม่ต้องเอาหลายคู่หลายหางกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเอาหลายคู่หลายหางกันนะครับ เอาไปที่ งวดนี้ สอง เอาไปสามคู่บนสามคู่ล่างสามคู่ก็แล้วกันนะครับผม สองแปด นะครับ กับสามแปดนะครับผมนี่ครับ นี่คือโค้งสุดท้ายกันนะเด้อพี่น้องที่ครับผมสรุปบนล่างกันได้แล้วอ่ะที่นี่ แอดจะเน้นให้นะครับอ่ะชอบก็ว่ากันไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เน้นให้ตัวเดียวนะครับนอกนั้นเป็นตัวรองกันนะครับ เอาทีนี้ มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ จวดจาดกันล่างกันที่นี่ นะครับ บ่มากบ่หลายบ่หลายพี่น้องที่เขาครับผมบ่หลายบ่หลายนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งล่างกันนะครับมาเบิ่งล่างกัน ล่างนะครับวิ่งล่างนะครับแอดจะให้แปลกกว่างวดที่แล้วนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วเลขวิ่งสองตัวเข้าตลอดนะครับ ทีนี้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี กันพลาดนะครับ เอาวิ่งล่าง วิ่งล่างกันนะครับ อ่ะวิ่งล่างนะครับ <coughs> วิ่งล่างอ่ะงวดนี้ใครจะว่าเลขดับนะครับแต่ ไม่มีดับในกลองฉลากกันเด้อพี่น้องที่ครับผมมาได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ ไอ้วิ่งศูนย์ กับหกนะครับเอาตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะ คงจะเห็นกันชัดเจนกันนะครับ นะครับผม นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าส่วนล่างนะครับนะส่วนล่าง แต่ระวัง ล่างอ่าหก หันหัวขึ้นเป็นเก้านะครับหกกับเก้า อาจจะมากันได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> เอามาเบิ่งจับคู่กันพี่น้อง เอฟ ซี มาดูจับคู่กันเด้อพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะจับ อ่าข้างล่างให้ไปสองคู่ นอกนั้น เอฟ ซี ไม่ชอบก็จับเอากันได้นะครับแต่แอดจะไม่เลขวิ่งจะไม่มีตัวเน้นนะครับจะให้ราคาเท่าๆกัน มาศูนย์กับหกนะครับศูนย์กับหกนะครับจะแตกต่างกว่าอ่า อ่าสำนักอื่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าล่างให้วิ่งศูนย์กับหกนะครับ เพราะว่าสูตรของแอดไปอย่างนั้นนะครับได้มาอย่างนี้ก็ตามสูตรกันนะครับสูตร ไม่ว่าจะเป็นสูตรบนสูตรล่างเดินดีตลอดนะครับพี่น้อง อ้าวศูนย์สามนะครับให้ไปสามคู่ไอ้สองคู่ ศูนย์สาม นะครับ อ่ะ นี้อาจจะมาด้วยกันได้นะพี่น้องมาด้วยกันได้นะครับ จะจะมาด้วยกันได้ แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ เอาไปที่ศูนย์หกกันไปเลยนะครับพี่น้อง แต่จะเป็นหกสองหกสามอะไรก็ประมาณนี้ได้นะครับพี่น้อง นะหกสามหกสองนะแต่แอดยกมาอาจจะมาด้วยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชอบศูนย์ก็เอาศูนย์สามศูนย์หกถ้าชอบหกก็หกสามหกสองประมาณนี้ ถ้าจะให้เยอะ อ่ะตัวเลขก็จะดูเยอะเกินไป เอฟ ซี บางท่านทุนน้อยนะครับ จากนั้นแล้ว อ่ะเอาไปกันได้พี่น้องสรุปโค้งสุดท้าย สรุปบนล่างนะครับ อ้าวใส่โลโก้ให้หน่อยนะครับผม อ่ะโลโก้นะครับ อ่ะโลโก้ของแอดกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวถ้าจะให้เน้นล่างแอดจะเน้นตัวนี้นะครับเน้นที่ศูนย์สาม นะครับเน้นที่ศูนย์สาม อ่า เอฟ ซี ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่าน เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคหมานกันเด้อพี่น้องกับวันที่สองพฤษภาคม ครับผม